แบตนะครับผมใช้เป็น 2,200 3 เซลล์ นะครับ 2,200 3 เซลล์ นะครับก็ชาร์จมาเต็มแล้วนะครับ นิ่งมากเลยนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับก็มาเจอกับเพื่อนอีกเช่นเคยคอนเทนต์วันนี้นะครับก็จะเป็นคอนเทนต์บินส่งงานกับเจ้า Tarot ติดกล่อง H1 นะครับเป็นลำที่ ถอดมาจาก Airwolf นะครับไม่ได้บินตัว Airwolf แล้วก็ เลยถอดมาว่าจะบินโครงเปล่าทีนี้พอดีมีลูกค้าถามมาว่าคุณเอกมี Tarot มือสองไหมผมก็มีลำนี้อยู่พอดีเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมเอามาเพิ่มเติมก็คือเป็นกล่อง H1 นะครับเป็นกล่องตัวใหม่เลยนะครับ อันนี้เป็นตัว GPS นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกล่อง H1 นะครับชุดไฟก็ มาบอกเลยแล้วกัน แล้วก็มีแบตเตอรี่ใหม่ๆให้1ก้อนแล้วก็อีกก้อนหนึ่งส่งไปให้ที่บ้านของลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ยกพีชก็จะเป็นการ์ด3ตัวเลยนะครับกันหางก็เป็น KST 215 นะครับก็จะเป็นตัวเล็กนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ speed ก็เป็น Hobby Wing Platinum 60 แอมป์ตัวนี้เลยนะครับลำนี้ก็จะเป็นลำมือ2นะครับแต่สิ่งที่ เป็นของใหม่ก็คือจะเป็นกล่อง H1 นะครับทุกอย่างแก้ mechanic อะไรทุกอย่างหมดแล้วนิ่งกิฟนะครับเบสก็ใช้แบบว่าเป็นเบสของTAROT 325 เป็นของดีเลยนะครับแล้วก็ torque tube ระบบเพลาดอกจอกข้างในก็เป็นของ Unline แท้หมด torque tube ก็เป็นของ Unline แท้หมดเลยนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่า ลำนี้ถือว่าคุ้มนะครับแล้วก็วิทยุนะครับผมก็ให้ลูกค้าไปก็จะเป็น FlySky หน้าขาว นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเล่นให้กับลูกค้าได้ดูแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะครับว่าเราใช้สวิตช์ตัวไหนอันนี้ผมแปะสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสติกเกอร์ บอกว่าอะไรทำอะไรจะมีอยู่แค่3ตัวนี้นะครับอันนี้เป็น Run Stop อันนี้เป็น Normal GPS แล้วก็ Return Home ส่วนตัวนี้ก็เป็นวงกลมเลข8เดี๋ยวจะรีวิวบินให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับแล้วก็มีที่ชาร์จให้อีก1ตัว ที่ชาร์จก็จะเป็นของ iMac นะครับเป็นของ iMac ตัวนี้ผมก็ได้เปลี่ยน ปลั๊กเหลืองตอนสั่งมาเป็นปลั๊กแดงนะครับเปลี่ยนเป็นปลั๊กเหลืองให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ขั้นตอนวิธีการใช้งานผมก็ส่งเป็นคลิปสั้นๆให้กับลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูลำนี้บินกันเลยดีกว่าแล้วก็ดูขั้นตอน ในการ เล่นเราต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4ไปรับชมได้เลยครับ แบตนะครับผมใช้เป็น 2,200 3 เซลล์ นะครับ 2,200 3 เซลล์ นะครับก็ชาร์จมาเต็มแล้วนะครับ มาดูที่วิทยุนะครับอันดับแรกขั้นตอนแรกเลยนะครับ เปิดวิทยุนะครับเรากด2ปุ่มนี้พร้อมกัน นะครับ แล้วเดี๋ยวก็มันจะมีหน้าจอออกมานะครับพร้อมเอา stick ลงให้สุด นะครับแล้วก็สวิตช์ทุกตัวปัดขึ้นไปให้หมดนะครับเสร็จแล้วเราก็วางวิทยุไว้นะครับ แล้วเราก็ เสียบแบตเตอรี่เข้าไป นะครับ ตอนที่เราเสียบเข้าไปแล้วเนี่ย สถานะของตัว กล่อง H1 เนี่ยมันจะขึ้นเป็นไฟสีฟ้า นะครับขึ้นเป็นไฟสีฟ้า นะครับ นี่นะฮะขึ้นเป็นไฟสีฟ้าเลย พอขึ้นเป็นไฟสีฟ้าเสร็จแล้วนะครับเราก็ สับสวิตช์ตัวนี้เข้ามาครึ่งหนึ่งนะครับที่มันจะมีบอกว่า 3D GPS แล้วก็ Home นะครับนี่สับนี้เข้ามาครึ่งหนึ่งแล้วเราก็รอให้ไฟ มันเป็นสีเขียวค้างนะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ยังเป็นส้มกระพริบอยู่นะครับ หลังจากนี้เราก็ใส่ canopy ได้เลยนะครับ ขึ้นเขียวค้างแล้วนะครับ เราก็ทำการบินได้เลยนะครับ ต้องวางฮอ ไปไกลๆหน่อยนะครับ เพื่อความปลอดภัย นะครับเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนู้นนะครับ พอขึ้นไฟสีเขียวค้างแล้วนะครับ เราก็ แหกสติ๊กแบบนี้นะครับไฟเขียวจะกระพริบที่ตัวกล่องแล้วเราก็สับตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วเราก็รอให้รอบมันหมุนนะครับ รอให้รอบมันได้นะครับแล้วเราก็ค่อยๆยกคันเร่งขึ้นมา ยกขึ้นมานะครับ ลอยขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะบินแบบนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับ นิ่งมากเลยนะครับ อันนี้มีลม พอสมควรนะครับก็เลยมีอาการโยกเยกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนี้มาดูนะครับเราสามารถที่จะโยกเดินหน้าถอยหลังอะไรได้หมดนะครับ นะครับ ไปทางซ้ายนะครับ ไปทางขวานะครับ หมุนหางนะครับหมุนหาง เดินหน้านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้มันบินเป็นวงกลมนะครับก็สับตัวนี้เข้ามาครึ่งหนึ่ง นะครับบินเป็นวงกลมนะครับ บินอยู่นะฮะตอนนี้บินวงกลม เป็นอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ให้บินเป็นเลข8นะครับเราก็สับตัวนี้เข้ามาอีก ทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้บินเป็นเลข8อัตโนมัตินะครับ วิทยุก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ อันนี้บินเป็นเลข8อัตโนมัตินะครับเพื่อนๆตอนนี้เราจะให้คำสั่งบินกลับบ้านเป็นอัตโนมัตินะครับ ก็เราก็เอาสวิตช์นี้ขึ้นไปให้หมดนะครับ เดี๋ยวรอให้มันบินออกไปรอบหนึ่งนะครับ วิทยุผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ตอนนี้เราเคลียร์คำสั่งนะครับ สับตัวนี้ขึ้นไปให้หมดนะครับฮอก็จะอยู่เฉยๆนะครับ แล้วเราก็ให้มันออกไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วเราก็สับตัวนี้เข้ามาเป็นการ return home นะครับ ปึ๊บนะครับฮอก็จะมาลงจอดเป็นอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆอันนี้วิทยุผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เดี๋ยวมันจะบินมาจอดอัตโนมัตินะครับ ครับอยู่กลางหัวเลยนะครับตอนนี้ นะครับ มันก็จะลดระดับลงมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ นะครับ วิทยุไม่ได้ทำอะไรนะครับ แบตหนึ่งก้อนนะครับควรบินอยู่ที่ประมาณ3นาทีจะดีที่สุดนะครับหรือก็เต็มที่ก็ไม่เกิน4นาทีนะครับ บินจอดอัตโนมัตินะครับ อันนี้วิทยุไม่ได้ทำอะไรนะครับ พอลงจอดมันก็จะตัดรอบเป็นอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นการจบไปแล้วไฟที่ตัวกล่องก็จะขึ้นเป็นไฟสีชมพูค้างนะครับก็คือบินต่อไม่ได้แล้วเราต้องดึงแบตออกเพื่อทำการบินใหม่อันนี้ก็เสร็จไป1ไฟนะครับ หลังจากที่ลงจอดแล้วนะครับเราควรที่จะดึงแบตออกก่อนแล้วค่อยปิดวิทยุนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ ดึงแบตออกนะครับ เราก็ถอด canopy แล้วก็ดึงแบตออก วิทยุนะครับ เราก็กด 2 ปุ่มค้างไว้นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นในเรื่องของการบินนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าลูกค้าได้ฮอไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าสงสัยตรงไหนก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ว่า ต้องอะไรยังไง แต่ว่าในคลิปนี้ผมทำไปแบบละเอียดมากๆเลยนะครับ ก็วิธีการเล่น ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับทำยังไง แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากได้เฮลิคอปเตอร์มือสองสักลำนะครับ ก็ลองทักมาคุยกันดูนะครับ ว่าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ โอเค วันนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อน แล้วก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ